หมายค้นหมายถึงอะไร สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ ในคลิปนี้เรามาเรียนรู้คำศัพท์ทางกฎหมายที่น่าสนใจกันต่อ ซึ่งผมได้นำเอาคำว่าหมายค้นเนี่ยมาพูดคุยกันนะครับ หมายค้นหมายถึงอะไร ก็คือหนังสือที่ออกโดยศาลสั่งให้เจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยเข้าไปทำการตรวจค้นสิ่งผิดกฎหมายในที่ระโหฐานนั่นเองนะครับ เราลองมาดูตัวอย่างกันสักนิดหนึ่งนะครับ ตัวอย่างเนี่ยร้อยตำรวจโทชาตรีได้รับรายงานว่าที่บ้านของนายกรเนี่ยได้ซุกซ่อนยาเสพติดร้ายแรงหลายชนิดไว้เพื่อจำหน่าย เมื่อทราบเรื่องเนี่ยร้อยตำรวจโทชาตรีจึงได้ขอให้ศาลออกหมายค้นเพื่อเข้าไปตรวจค้นบ้านของนายกรนั่นเอง ซึ่งเมื่อได้หมายค้นแล้วร้อยตำรวจโทชาตรีจึงเข้าไปตรวจค้นที่บ้านของนายกรทันที เพราะฉะนั้นนะครับ การหมายค้นเนี่ยก็หมายถึงหนังสือที่ที่ศาลออกให้นะครับเพื่อให้เจ้าหน้าที่ตำรวจสามารถที่จะเข้าไปทำการตรวจค้นสิ่งผิดกฎหมายในที่ระโหฐานยกตัวอย่างในบ้านของนายในบ้านของนายกรเนี่ยนะครับที่ซุกซ่อนยาเสพติดเอาไว้นะครับเมื่อตำรวจได้หมายที่ศาลออกให้ก็สามารถที่จะเข้าไปตรวจค้นได้นั่นเองซึ่งก็เป็นไปตามประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญามาตรา หกสิบเก้า ถึง เจ็ดสิบ นั่นเองนะครับ